ครับก็มาดูรีวิวนะครับ Tefal ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น DT 7000 นะครับ ตัวนี้ ก็จะมา <coughs> ดูข้างในกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ จะกินไฟอยู่ที่ 1,000 ถึง 1,200 วัตต์นะครับ Made in China นะครับรุ่นนี้ ตัวเครื่องค่อนข้างที่จะ หนักสักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมอุปกรณ์ตัวนี้มาให้นะครับ จะแถมเป็นอุปกรณ์ด้านหน้านะครับ2ชิ้นนะครับ ซึ่งตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ ซึ่งจะมีรูนะครับสำหรับพ่นไอน้ำออกมานะครับ ก็มีอุปกรณ์2ตัวที่ให้ พร้อมคู่มือนะครับ ก็2เล่มนะครับ ก็ อาจจะเป็น ในลักษณะของ นะครับ2ภาษานะครับ ซึ่งหนาพอควรนะครับ มีเวลาบ้างก็ไปเปิดอ่านดูนะครับ พร้อมด้วยก็จะมี นะครับใบรับประกันสินค้าให้อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่ง มีการรับประกันอยู่2ปีนะครับ ตัวนี้ นะครับ มีการรับประกันอยู่2ปีนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะมาดูนะครับว่า ประสิทธิภาพเป็นยังไงบ้างนะครับ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีที่ใส่น้ำนะครับ ในตัว นะครับ <coughs> กดแล้วก็เลื่อนออกมานะครับ แบบนี้ เราก็จะใส่น้ำลงไปตรงนี้นะครับ ก็จะใส่น้ำลงไปตรงนี้ ตรงนี้เขาบอกใส่น้ำได้150นะมิลลิลิตรนะครับ150มิลลิลิตร รวมทั้งนะครับ ก็ใส่น้ำเข้าไปก็น่าจะหนักเพิ่มขึ้นนะครับในตัวเครื่องแล้วก็มีน้ำหนัก ถ้ารีดเยอะนี่ก็ถือว่าน่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ถ้าสนใจสั่งซื้อก็สั่งซื้อใต้คลิปได้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับ